เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอาชีพอาชีพหนึ่งครับ อาชีพที่ผมไม่ค่อยได้เล่าให้เพื่อนๆฟังบ่อยมากนัก อาชีพที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือนายหน้าขายบ้านครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่มีโอกาสได้เข้าออกบ้านหลายๆหลังเพื่อเข้าไปเจรจากับเจ้าของเพื่อนำไปโพสต์ขายหรือว่าหาลูกค้ามาซื้อและด้วยความที่เป็นแบบนั้นก็ทำให้มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นมากมายครับ ส่วนเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเดชครับ คุณเดชเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในตอนที่ตัวเองทำงานเป็นนายหน้าอยู่ครับ ซึ่งในตอนนั้นคุณเดชรับงานนายหน้าในหลากหลายรูปแบบมาก หนึ่งในนั้นก็คือลักษณะของการขายฝาก สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเรื่องการขายฝากนะครับผมขออธิบายง่ายๆให้ฟังว่าการขายฝากนั้นก็ค่อนข้างจะตรงตัวเลยนะครับ ก็คือสมมติว่าเราเนี่ยมีที่อยู่แปลงหนึ่ง แล้วบังเอิญว่าเรามีความจำเป็นที่จะอยากใช้เงินก้อนแต่เราเองก็ไม่อยากขายที่แปลงนี้ออกไปไม่รู้จะทำยังไงครับนั่นเป็นที่มาของการขายฝากเราก็เลยนำที่แปลงนี้ไปฝากไว้กับนายทุนคนหนึ่ง โดยนายทุนคนนั้นก็จะมาตีราคาประเมินให้และเราก็นำเงินก้อนนั้นมาครับ โดยทุกอย่างมีเงื่อนไขที่ว่าทางเราเองเนี่ยก็จะชำระเงินคืนพร้อมทั้งดอกเบี้ยในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งเมื่อครบกำหนดแล้วเราก็สามารถไปถ่ายถอนที่แปลงนี้ของเราออกมาได้ครับ เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับลูกค้าคนหนึ่งครับ คุณเดชบอกว่าลูกค้าคนนี้ชื่อน้องเอ น้องเอเป็นผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งครับอายุประมาณ20กว่าปี ทางน้องเอได้ติดต่อมาทางบริษัทของคุณเดชนะครับว่าตัวของน้องเอเองเนี่ยต้องการจะขายฝากบ้านพร้อมที่ดินแปลงหนึ่ง เพราะว่าตัวเองต้องการจะนำเงินไปใช้จ่ายในการทำธุรกิจ ซึ่งคุณเดชเองก็ได้เข้าไปดูหลักทรัพย์ของน้องคนนี้นะครับ เมื่อเข้าไปถึงก็ได้พบว่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน2คนครับ คือตัวของน้องเอเองแล้วก็คุณยายอีก1คน บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวตั้งอยู่บนเนื้อที่235ตารางวา อยู่ในเขตชุมชนไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะมีราคาอยู่พอสมควร เพราะว่าข้อดีก็คือว่าตัวบ้านเองเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ห่างกันแค่เพียงประมาณ3กิโลเมตรเท่านั้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านสุดซอยข้างๆบ้านก็จะมีบ้านหลังอื่นตั้งอยู่ด้วยนะครับแต่จะอยู่ห่างกันประมาณ 50-70 เมตร เป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ โดยมีห้องน้ำตั้งอยู่ในบ้าน1ห้องและอยู่ที่ด้านนอกอีก1ห้องครับ ดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็ดูเป็นบ้านที่ดีนะครับดูคุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณเดชได้สอบถามถึงจำนวนเงินที่น้องเออยากจะได้นะครับ เมื่อคุยกันแล้วก็สรุปว่าเคสนั้นตกลงกันอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ผ่านไประยะหนึ่งก็พบว่าน้องเอเนี่ยมีการผิดสัญญาครับ ไม่ได้มีการจ่ายดอกเบี้ยเข้ามา คุณเดชก็เลยต้องกลับไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งเพื่อสอบถามแล้วก็พูดคุยรวมถึงหาทางออกของเรื่องนี้ในวันนั้นจบลงด้วยการมีการขยายสัญญาฉบับใหม่กันเกิดขึ้นครับ แต่ว่าหลังจากวันนั้นก็กลับกลายเป็นว่ามีการผิดสัญญานัดกันอยู่เรื่อยๆเลยครับ ทำให้คุณเดชเนี่ยต้องเข้าไปขยายสัญญากันใหม่อีก 2-3 ครั้งได้ในรอบ 6 เดือนเลยนะครับ ซึ่งพอเป็นบ่อยมากๆเข้าก็พอจะรู้ท่าทีครับ ว่าตัวของน้องเอเองเนี่ยน่าจะไม่สามารถส่งดอกเบี้ยได้ไหวแล้ว คุณเดชก็เลยพากันคุยกันใหม่ครับ ทางน้องเอก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ออกไป โดยตั้งราคาประกาศขายไว้ที่ 750,000 บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับราคาประเมินของธนาคารแล้ว ทางธนาคารประเมินให้สูงถึง 1,300,000 บาทครับ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือว่าคนที่อยากได้บ้านหลังนี้สามารถยื่นกู้ได้สูงสุดถึง 1,300,000 บาทด้วยกัน หลังจากจ่ายค่าบ้านแล้วก็ยังมีเงินเหลือไว้ให้ใช้ต่างหาก พอหลังจากที่ประกาศขายบ้านแล้วคุณเดชก็พาลูกค้าเข้าไปดูบ้านหลังนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาคุณเดชได้พาลูกค้าเข้าไปดูแล้วมากกว่า10 รายด้วยกัน แต่กลับกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้มันก็ยังขายไม่ออกครับซึ่งในช่วงหลังๆคุณเดชก็ไม่ได้พบกับตัวน้องเอแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเอเนี่ยไปไหน ได้พบเจอแต่เพียงคุณยายที่อยู่บ้านคนเดียว คุณยายคนนี้อายุ60 กว่าๆแล้วครับ ซึ่งหลังจากได้พูดคุยและสังเกตลักษณะโดยทั่วไป คุณเดชก็รู้ได้ทันทีครับว่าคุณยายเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่ คุณเดชก็ยังพาลูกค้าเข้าไปดูที่บ้านหลังนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ จนเวลาผ่านไปในที่สุดสัญญาฝากขายก็ได้สิ้นสุดลง ทำให้บ้านหลังนี้ตกเป็นของนายทุนตามข้อตกลงครับ แต่หน้าที่ของคุณเดชก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น คุณเดชก็ยังคงเป็นคนที่ต้องขายบ้านหลังนี้ต่อเหมือนเดิม จนอยู่มาวันหนึ่งครับก็ได้รับข่าวร้าย คุณยายเจ้าของบ้านแกล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิต แต่เรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นก็คือคุณยายเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ครับ จากเดิมที่บ้านขายออกยากมากพออยู่แล้ว ยิ่งมีคนเสียชีวิตในบ้านด้วย ทำให้โอกาสในการขายมันยากมากขึ้นตามไปอีกครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณเดชก็พยายามที่จะสร้างเหตุผลนะครับให้ลูกค้าเจ้าหนึ่งเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้ให้ได้ ก็เลยตัดสินใจพาลูกค้าไปคุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ความตั้งใจในครั้งนั้นก็คืออยากจะให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้บอกถึงข้อดีของบ้านที่อยู่ในละแวกแถวนี้ว่ามันมีข้อดียังไงบ้างครับ ซึ่งพอได้คุยกันเพื่อนบ้านก็ได้บอกกับทั้งคู่ว่า มาซื้อเถอะบ้านหลังเนี้ยคุ้มค่าราคาไม่แพงด้วย มาอยู่เถอะมันจะได้ไม่น่ากลัว สิ่งที่ได้ยินในตอนนั้นทำให้คุณเดชกับลูกค้าที่มาดูบ้านถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนบ้านถึงพูดออกมาแบบนั้นพอเห็นอาการที่ทั้งสองคนแสดงออกแล้วทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยรีบพูดต่อเลยนะครับ ก็บ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่ตอนกลางคืนมันก็มืดเพราะว่าไม่มีคนมาเปิดไฟ เรื่องราวในวันนั้นก็จบไปแบบนั้นครับ เวลาผ่านมาประมาณ1อาทิตย์คุณเดชนั่งดูข่าวทางทีวี มีข่าวข่าวหนึ่งครับถูกนำเสนอว่า มีเด็กมัธยมคนหนึ่งเกิดอาการตกเลือดครับ เพราะว่าน้องคนนี้ไปทำแท้งเถื่อนมา หลังจากที่สืบสาวราวเรื่องทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการจับกุมผู้ที่ทำแท้งให้กับเด็กคนนี้ ซึ่งบุคคลในข่าวเป็นคนที่คุณเดชคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ คนคนนั้นก็คือน้องเอครับ ความจริงแล้วผู้ที่ทำแท้งให้วัยรุ่นทุกคนก็คือตัวของคุณยาย น้องเอรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยเท่านั้น คุณยายเองแกเคยเป็นหมอตำแยมาก่อนครับทำให้พอจะมีความรู้อยู่บ้าง แต่หลังจากที่คุณยายเริ่มล้มป่วยน้องเอก็เลยเข้ามารับช่วงต่อ แต่ที่พีคที่สุดของเรื่องราวในข่าวนี้ก็คือว่า สถานที่ในการทำแท้งทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นครับ บ้านหลังที่คุณเดชกำลังหาลูกค้ามาซื้ออยู่นั่นเอง เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วทำให้คุณเดชเนี่ยตัดสินใจลบโพสต์ในทุกช่องทางออกทั้งหมดและยกเลิกการขายบ้านหลังนี้ไปเลยครับ เวลาผ่านไปประมาณ3เดือนบ้านหลังนี้ก็ถูกขายออก แต่ว่าไม่ใช่คุณเดชเป็นผู้ขายนะครับ มีเซลล์ท่านอื่นได้ขายบ้านหลังนี้ออกไป ราคาที่ขายออกไปอยู่ที่ 650,000 บาทตัวของคุณเดชก็ไม่ได้รับข่าวสารอะไรนะครับว่าใครเป็นผู้ซื้อบ้านหลังนี้ไป และตัวคนซื้อเองได้พบเจอเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติบ้างหรือเปล่า เวลาผ่านไปจนมีอยู่วันหนึ่งครับ เพื่อนที่รู้จักได้ทักข้อความมาส่งรูปบ้านหลังนี้มาให้พร้อมกับสอบถามคุณเดชว่า ตัวเขาเองเนี่ยอยากจะรู้ประวัติของบ้านหลังนี้พอจะรู้ที่มาหรือว่ารู้จักคนที่สามารถเล่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่า หลังจากที่พูดคุยกันทำให้คุณเดชได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดว่า ผู้ที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปก็คือสามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งสองคนมาจากต่างอำเภอครับและมีความจำเป็นต้องเข้ามาทำงานในตัวจังหวัด พอได้เห็นบ้านหลังนี้อยู่ในราคาที่ตัวเองสามารถซื้อได้เพราะว่าบ้านหลังนี้มันราคาถูกครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ โดยในช่วงแรกนั้นทางผู้ซื้อเองก็รู้สึกได้นะครับว่าบ้านหลังนี้มันมีความน่ากลัวบางอย่างซ่อนอยู่ แต่ตัวของผู้ซื้อเองรู้แค่ว่ามีคุณยายคนหนึ่งเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะนิมนต์พระมาทำบุญบ้านแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณยาย แต่เรื่องแปลกๆมันก็เริ่มต้นขึ้นครับในคืนวันพระหรือว่าเป็นวันโกน ถ้าคืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากๆนะครับ คือถ้าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีการเปิดทีวีไม่ได้ฟังวิทยุหรือว่าไม่ได้ฟังเพลง ถ้าทุกคนต่างนอนเงียบๆอยู่ในบ้าน คืนนั้นมักจะได้ยินเสียงเด็กร้องลอยมาตามลมครับ หาที่มาที่ไปไม่ได้ ซึ่งถ้ามาจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าบ้านแต่ละหลังค่อนข้างจะอยู่ห่างกัน หรือถ้าวันไหนที่มีความจำเป็นจะต้องออกมาใช้ห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน ระหว่างที่ทำธุระส่วนตัวอยู่ก็มักจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินอยู่ที่นอกห้องน้ำครับ ในตอนที่ใช้ห้องน้ำทุกคนในบ้านก็จะคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของสัตว์เดินมากกว่า เพราะว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงการเดินที่ฟังแล้วการลงน้ำหนักเท้าค่อนข้างจะเบามากๆครับ บางทีอาจจะเป็นแมวหรือว่าเป็นหมาก็เป็นได้ แต่เสียงหนึ่งที่ทุกคนในบ้านจะได้ยินกันจนชินแม้ในช่วงที่ไม่ใช่วันพระ ก็คือเสียงหมาจรจัดที่อยู่แถวนั้นครับ มักจะมาเห่าหรือว่าหอนอยู่บริเวณแถวๆหน้าบ้านอยู่เป็นประจำ ในช่วงแรกๆที่ได้พบเจอก็ทำให้ขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พออยู่ไปอยู่มาเรื่อยๆก็เริ่มชินกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เวลาผ่านไปครับ หลานชายเนี่ยมีความจำเป็นต้องเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัย และด้วยความที่บ้านหลังนี้เองอยู่ใกล้ครับและอยู่กันเพียงแค่2คนหลานก็เลยขอมาอยู่ด้วย หลานผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนมากๆนะครับ มีการดื่มสังสรรค์แล้วก็กลับบ้านดึกอยู่เป็นประจำตามประสาของวัยรุ่น แต่มีอยู่คืนหนึ่งครับหลังจากที่เที่ยวกลับมาก็เข้ามานอนในห้อง แต่นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับครับ เพราะว่าที่บนเพดานบนฝ้าของห้องหลานนั้น มีเสียงเหมือนแมวเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ตลอดเวลา ด้วยความรำคาญหลานก็เลยเอาไม้กวาดเนี่ยกระทุ้งขึ้นไปที่ฝ้าครับเพื่อตั้งใจจะไล่แมว เสียงนั้นมันก็เงียบไปนะครับ แต่เงียบไปได้แค่สักพักเดียวเท่านั้นเองเสียงก็กลับมาดังอีกครั้ง จนตัวของหลานเองเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวครับ ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นเปิดไฟแล้วก็เอาเก้าอี้มาตั้งปีนขึ้นไปเพื่อเปิดฝ้าดูในจังหวะที่ชะโงกหัวเข้าไปนั้นสายตาก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ หลานเห็นร่างของเด็กคนหนึ่งกำลังคลานอยู่ที่บนฝ้าครับ ซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยตัดสินใจใช้ไฟฉายที่อยู่ในมือเนี่ยเปิดแล้วก็สาดไฟเข้าไปที่สิ่งนั้นแต่พอร่างนั้นกระทบกับแสงไฟก็เลือนหายไปในเสี้ยววินาทีณวินาทีนั้นหลานไม่แน่ใจเลยครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมันคืออะไรกันแน่ หรือว่าตัวเขาเองแค่เมาและตาฝาดไปเอง แต่อีกใจหนึ่งก็ยังมั่นใจนะครับว่าตัวเองเห็นกับตา ก็เลยนำเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาปรึกษากับเจ้าของบ้าน ก็เลยเป็นที่มาของการสอบถามคุณเดชในที่สุด พอได้รับการติดต่อมาคุณเดชก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง และได้พบเข้ากับเจ้าของบ้านครับ คุณเดชได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องหรือว่าประวัติของบ้านหลังนี้ให้กับเจ้าของบ้านฟังทั้งหมดนะครับ ซึ่งพอได้รับรู้แล้วทั้งสามคนก็ถึงกับตกใจและขนลุกไปทั้งตัว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าบ้านที่ตัวเองอยู่ในตอนนี้จะเคยเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากมายขนาดนี้ ตัวของหลานเองก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปอยู่ที่หอพักทันทีนะครับ ทิ้งให้เจ้าของบ้านสองคนอยู่กันเพียงลำพัง เรื่องราวทั้งหมดในวันนั้นจบไปแบบนั้นครับ ในวันที่คุณเดชได้เล่าเรื่องราวเรื่องนี้ในช่องของคุณแจ็คมันผ่านมาประมาณ2ปีแล้วครับ คุณเดชก็ไม่แน่ใจเลยว่าทุกวันนี้บ้านหลังนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ผมเช็คข่าวมานะครับรู้สึกว่าคุณเดชจะมาเล่าเรื่องอัปเดตเพิ่มเติมให้ฟังแล้วนะครับ เอาไว้ถ้ามีวันไหนผมจะหยิบเรื่องราวต่อจากนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ เพื่อนๆล่ะครับเคยไปดูบ้านมือสองกันบ้างหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆจะแน่ใจได้อย่างไรว่าบ้านที่เพื่อนๆอยากได้หรือว่ากำลังจะซื้อนั้นมันเคยมีเหตุการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญเกิดขึ้นหรือเปล่า เพื่อนๆมีเทคนิควิธีการคิดแบบไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ